สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าเริ่มขึ้นในเวลา 9:30 น.โดยท่านประธานสงฆ์นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำสาธุชนทุกท่านปฏิบัติธรรม จากนั้นผู้มีบุญนะครับได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญครับคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ โฮกแลนด์ พิธีถวายกองบุญแสงสว่างนะครับประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรมานิต กัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัว พิธีถวายกองบุญส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาจำนวน 22 ครอบครัวเป็นเจ้าภาพกองบุญ ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายนะครับคือกัลยาณมิตรอุดมลักษณ์กัลยาณมิตรแจ็ค สเปนส์และครอบครัว กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัวครับพร้อมด้วยร้านยัมมี่ไทย นอกจากนี้กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัวพร้อมด้วยร้านยัมมี่ไทยนะครับได้เป็นเจ้าภาพในกองบุญพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานอีกด้วย จากนั้นนะครับผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนผู้ใจบุญได้ร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญกันทุกท่านครับทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาครับ